ครับ สวัสดีครับผมมาพบกับช่องมะเผือกชมสวนนะครับ มื้อนี้ผมก็จะ มาขุดมันครับผม มากับมะเผือกครับผม นี่นะครับ แปลงมัน จะเป็นระยอง72นะครับ บ่รู้ว่าหัวสีดีบ่นะครับ ต้นน้อยซะเหลือเกินครับ นี่นะครับ หมามาคุยไปแล้วครับ มากับมะเผือกครับ นี่แหละครับ มือนี้ก็จะมาขุดแปลงนี้นะครับ เดี๋ยวไป <coughs> ขอตัวไปตัดต้นก่อนนะครับ ครับมาขนลำมันครับผม เอาไว้เฮ็ดพันธุ์ครับ ถือว่าโอเคอยู่ครับผม ขนกลางคืนครับ ไปต่อเลยครับ ครับสวัสดีครับมื้อนี้ก็ มา ขนมันครับ หลังจากที่ตัดต้นเรียบร้อยนะครับ ใส่รถ คูโบต้า L 36แรงนะครับ นะครับผ่าน หลังครับผม เริ่มกันเลยครับ ครับนี่ก็ มาขนมันนะครับแล้วก็ไปตัดใส่รถอีกคันหนึ่งนะครับ มันก็ เป็นหัวบ่ปานใดครับเพราะว่า มันก็เป็นดินลูกรังนะครับ นี่นะครับ ดินลูกรังได้ส่ำนี้ก็ถือว่า โอเคแล้วนะครับ ก็มาขุดตอนกลางคืนนะครับ คือบ่แม่นครับมาขนตอนกลางคืนนะครับ ครับผม หัวก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับดินลูกรัง ถือว่าบ่ขี้ร้ายนะครับ ถือว่าใหญ่อยู่ครับ กลางวัน ขนบ่ไหวครับแดด ร้อนเกินไปนะครับก็เลยมา ขนกลางคืนแทนนะครับ ทำงานกลางคืนแทนนะครับ กลางวันสู้แดดไม่ไหวครับผม นี่นะครับ ก็ถือว่าได้เยอะอยู่นะครับ ขุดเป็นกองไว้ครับ ครับคลิปนี้ผมก็ ขอตัว ไปขนมันก่อนนะครับฝากกดติดตามช่องมะเผือกชมสวน ด้วยนะครับสวัสดีครับผม